สวัสดีค่ะ มีรถติดแก๊ส CNG จากโรงงานมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้น้ำมันแพงมากๆเลยนะคะ ต้องหารถที่ติดแก๊สนะคะ Toyota Corolla altis 1.6e cng โรงงานนะคะ คันนี้ปี 2010 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 5,000 บาทนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นรถที่ติดแก๊สนะคะ เหมาะสำหรับยุคนี้มากๆเลยค่ะ น้ำมันแพงสุดๆเลยนะคะ Toyota Corolla altis 1.6e cng โรงงานปี 2010 ค่ะ 229,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะพวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ออโต้ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ รถสภาพดีสุดๆเลยค่ะ คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะ ขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทขึ้นไปนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ รถโตโยต้าเป็นรถที่แอร์เย็นที่สุดในบรรดารถทุกยี่ห้อเลยนะคะ อะไหล่ก็มีทั่วประเทศไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมเลยนะคะ ติดแก๊ส CNG จากโรงงานด้วยนะ คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ขับดีเครื่องเงียบบอดี้สวยนะคะ มาทดลองขับดูได้นะ แล้วจะติดใจนะคะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 1,600 เบนซินนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รถสวยสภาพดีประหยัดน้ำมัน น่าใช้ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งแค่เดือนละ 5,000 บาทเองนะคะ ได้รถสีขาวภายในเป็นเบาะหนังสีครีม สวยมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ